ข้าวเที่ยง นี่ วันนี้มีห่อข้าวสองกระปุกทุกคน มีหนึ่งเด็ดรอก่อน ก็มี
อันนี้นี่เอามา
ครับจะเอาอันนี้ก่อน
มีสองกระปุกมีอะไรอ่ะ
มี
มีผลไม้แล้วก็มื้อเที่ยง
ผลไม้แล้วก็ ปลาแซลมอนเทริยากิ นี่ทุกคน กับผักต้ม
ห่อคนละชิ้นเอาผักไปเยอะๆ
ครับ ต้องระวังด้วย เอาติดโทโอ้โหมันสำนัก
ไปยัดเข้าไป บรรยากาศ โอ้ยหนาว บรรยากาศบรรยากาศ
มันยากอยู่
Tack för hjälpen.
Får jag ta på mössa?
Kom on.
Det gick inte, det blev som Sean,
Jag Dra bak det.
det går inte.
Nej, men dra bak det.
Det går inte.
Dra bak här.
Sluta!
Ja, någon sån. Ja.
Jag vill att hon ska dra bak det.
กินข้าวจ้ะทุกคนจ้าทักทายกันเด้อ
วันนี้ตอนนี้แม่
และเป็นต้มข่าไก่จ้ะ
ต้มข่าไก่
วันนี้กินต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่
ไก่ทอดเกลือ
แล้วก็ตำไทย
ตำไทย
ตำไทย
น่ากินบ่ทุกคนน่ากินเนาะ ไปตักเลยตักซุปตักอะไร
Ja, jag tar först.
Ska jag ta en kyckling då? Jag tar den som
Ja, att jag inte hade skola idag. Det var jätteäcklig lunch.
อยากจะเอาหยิบเอาระวังมันจะหล่น
Ska jag ta den då?
จ้ะ อีพอกลับคำคือเก่าจ้ะ เดี๋ยวก็มาจ้ะเดี๋ยวก็มาละ มาตอนใดก็กินตอนนั้นจ้ะ
รอไม่ได้ครับ
รอไม่ได้หิวข้าวแม่ก็หิวแม่ปวดท้อง
หิวข้าว Inte redan
ตักตัก
โอเคแมทธิวเริ่มครับ มันจะมาค่อยๆ Va?
เอามาจะมาก็ได้เดี๋ยวมาไอ้ตักไอ้
Det var lite rart.
Som.
ซิรอนหย่องบอ
Ja, jag är klar nu.
ถ้าบ่ถ่าก็กินไปตัวเนาะ แม่จะเอาซุปนิดนึง
อือหือ
จะกินตำไทยกับข้าวแล้วก็ไก่
เอามันแซ่บจริงแม่
อืม
แซ่บบ่บ่ได้ซิม บ่ได้ซิม
อืม คน มื้อเที่ยงเพื่อนของผม กิน
กินต้มข่าเหรอ
ต้ มข่าไก่
นะ <laughs> ว่าคิดว่าเล็กต้องพูดคำนี้แน่เลย
อืมเฮ็ดเอง
ทำเอง อืม
มันหน้าเหมือน ต้มข่า
หน้าเหมือนต้มข่า
แล้วก็หอม
หอมหอมเหมือนต้มข่าก็ใส่เพสอันเดียวกัน
เนาะ
ถ้าเขาซื้อไอ้เพสตามไอ้นี่
อืม
กระปุกมันก็มีขายไม่จำเป็นต้องมีซองแบบนี้
อืม ไม่
อืม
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 เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องทำเองแบบทุกอย่างแล้วมีขายสำเร็จหมดแล้ว
Ja.
ฝรั่งเขาก็ ซื้อแบบนั้นเลยไปทำ
Ja.
อืม
อืม
ตำไทย
ทุกคน พรุ่งนี้วันศุกร์
อืม
มีซ้อมตอนเช้า
มีซ้อมตอนเช้า
7:30
7:30 เหรอ
ก็ไม่มีใครว่าครับ เพราะว่ามันเป็นวันศุกร์ใช่ไหม
ไม่มีใครว่า
ไม่มีใครบ่นไม่มีใคร
ไม่มีใครบ่น
อืม
เออ
ใช่ครับ
ทำไมอะทำไมวันศุกร์ทำไมล่ะ
มันก็เป็นอย่างนั้นมันเป็นวันศุกร์แต่ว่า
อืม
ไม่มีแข่ง วันเสาร์อาทิตย์ไม่มีแข่ง
อืม อืม
ก็ไปซ้อมตอนเช้าวันเสาร์
เสาร์อาทิตย์เลยเหรอวันเสาร์
อืม
แต่ว่าก็ดีซ้อมตอนเช้าเพราะว่ามันจะมีทุกวัน
อืม
alltså hela dagen man fri.
อืม ซ้อม
ไม่ต้องซ้อมเสาร์อาทิตย์
ไม่ต้องซ้อมเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ก็คือมีแข่ง
ต้อง มีแข่ง
หรือพักผ่อน
หรือพักผ่อน
อืม
เหรอ
ซ้อมทำไมก่อน
ซ้อมทำไมก่อน ก็ เพราะว่าไม่มีแข่งไงเขาเลยซ้อมไง
Första uke.
<laughs>
นี่บอก
อืม ก็นั่นแหละ
ไม่น่ารัก
<laughs> <laughs>
Och jag kommer död på lördag.
โค้ชU19เป็นไง
Mm.
คิดว่าจะเก่งไหม เก่งเหมือนโค้ชยู
Ja. Nej, ikke som han. Ikke som han litt one.
เนาะ เหรอ
Han är bäst.
เหรอ
Ingen som han.
อืม อืม
Så godt mål. Jeg fårชิม
กินเลย
Jeg tar en hel sånn nå.
อืม
นี่ วาง
กินทุกอย่าง
ทุกคนในวิทยาลัยก็มีเพื่อนหลายคน แต่ว่าผมมีหนึ่งเพื่อนส่วนเพื่อนดีที่สุดใช่ไหมส่วน
เพื่อนหนึ่งคน
เพื่อนหนึ่งคนที่ส่วนดีที่สุดส่วน
ดีที่สุดเหรอ
แห่ง MS มันไม่มา
เขา
วิทยาลัยเขาไม่มาวิทยาลัย4 วันทุกอาทิตย์มาแต่นอกอ่ะ
เขาไม่มา
อ๋อ
เขาไม่สบายสิ
อืม
คิดถึงเขาว่าสิ
Ja, lonely. Nej, inte lonely, men
โลนลี่
nej.
เขาไม่สบายเหรอ
อืม ครับ Nå han er så bareคิดว่าja han bare ikke komme.
De är ju borta imorgon också. Man kommer inte på en fredag.
นี่อร่อยมั้ย
ตำไทยไม่ใช่สไตล์ของแมทธิว
ชอบปลาแดก
ชอบปลาแดก อืม
นี่คือสไตล์หยอง
อืมฮึ
สไตล์หยอง ก็เปลี่ยนกัน
ครับนี่มา บางวันเอาใส่ของน้องบางวันเอาใส่ของผมแม่กินได้สอง
เอาข้าวหมด
Bro.
สิเติมบ่ กินช้าๆสิลูก ยังไม่ไปถึงไหนเลย
Bro.
หยัง
ฮ้อน อ้า ฮ้อน
อืม
ถ้าเผ็ดมันฮ้อน
ตกใช่ไหมนะ
แม่ไม่ได้ยิน
แม่ได้ยินโป๊ะ
บอก
ข้าวมันหล่นเสียดาย
บอก
ครับ อันนั้นชิ้นใหญ่นะ
Va?
ใหญ่มาก ตัวเองกินไม่หมดหรอก พ่อเล็ก
มัน jättegott.
ซอยตำไทย
จริงๆอยากกินอันนี้เขาเที่ยง
Jag också. มันจะกินได้ทุกคน แต่มันไม่ใช่สไตล์แมทธิว มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเหรอ เหมือนกันก็กินได้
อันนี้ ปลาแดกทำให้แมทธิวดีใจ ตอนกินกับไก่ทอดเกลือ
เหรอ ปลาแดกทำให้แม่
มันไม่เหมือนกัน
เหรอ
มันไม่ feeling เหมือนกัน
มันไม่ feeling เหมือนกันเหรอ
อืม
อือหือ
มันก็หอมถั่วดี ชิ้นใหญ่ มันสุกไหมข้างในอ่ะ
สุก
เหรอ
อืม Oj, det blev ganska mycket ris nu.
อืม
Jag
ให้หยองหยองกินหมดไหม
Han får inte mitt ris.
Jag har det här.
Mm?
Jag har det här. Alltså jättegott.
จากเขาอีก น้ำซุปอ่ะ
หยองเอ้ย ทำไมมันหก อืม
อร่อยทุกอย่างอาหารแม่ กับข้าวแม่ ใช่ไหม
อืม
โอ้
อเล็กถูกใจตำไทย ที่แม่ไม่ทำให้เพราะว่ากลัวอเล็กไปปวดท้องที่มหาวิทยาลัย ก็แยกเส้นแยกน้ำไปได้ ถ้าอเล็กจะกินน่ะ ก็ขูดเส้นมะละกอแล้วก็แยกใส่ถุงแล้วก็ ทำน้ำส้มตำตำไทยก็ เอาไปคลุกที่นู่นก็ได้ แต่ว่า กลัวจะปวดท้อง อันนี้แม่ไม่ทำเผ็ดเพราะว่าแม่ก็กินเผ็ดไม่ได้แล้ว กิน คือลดเผ็ดเลยทุกคน จากปกติกินพริกแบบ 12 13 15 20 เม็ดอย่างเงี้ย เวลาทำส้มตำน่ะ ตอนนี้คือ3 เม็ดให้ลูกกินด้วย แล้วมันเกิดความเคยชินว่าเรากินเผ็ดไม่ได้
อืม
นี่ก็ลดมาเรื่อยๆพริกอ่ะ ก็ดีเหมือนกัน
อืม
เห็นกระดูกเลยเนาะ
สิกินหมดบ่
สิกินหมดบ่
บ่ฮู้ดอก
ถามจากของมันบ่
บ่ฮู้ดอก
หยองเอาสิไก่
อืม อืม Nu jag med.
ตอนแรกแม่ว่าจะกินไก่ ไม่กินแล้ว แค่ตำไทยกับข้าวอร่อย มาก
Ja, men det här är jättegott mamma.
Jag tänkte också samma sak.
Jag bara det här mamma.
อร่อยมาก
อร่อยมากครับ
อเล็กก็เอาห่อข้าวไปหนึ่งก็ได้พรุ่งนี้ หรือจะเอาต้มข่า จะเอาอะไร
Jag tror de kan.
หืม แต่ถ้าจะเอาตำไทยต้องทำพรุ่งนี้
Jag vill ha ตำไทย en timme.
อืม
ตำไทยกับข้าว
อืม แอบถึงทำให้พรุ่งนี้ มะละกอก็มี
อืม
เดี๋ยวแยกเส้นแยกเส้นกับน้ำออก อเล็กก็ไปใส่กระปุกข้าวแล้วก็เขย่าเขย่าอย่างนี้ หรือใส่ถุงแล้วก็คนคนก็
อืม
เพราะว่า ถ้าตำแบบนี้ไปเลย มันจะจืดมันไม่อร่อย
Ja.
อือหือ
ขออีกนิดนึง
อืม
ดี โพดพ่อบักหมอบักแตง นี่ทุกคน ไปโรงเรียนหนึ่งวิชา บอกเมื่อวาน
อืม บ่าย 3 โมง
ทำไมต้องไป
ทำไมต้องไปอ่ะ ก็บอกว่าไม่ไปก็ได้เนี่ย
ต้องไป
ต้องไป ก็ไปก็ดีแล้ว ก็หนึ่งไปแค่1 ชั่วโมงเอง
ปั่นจักรยานก็เหนื่อย
มันเหนื่อยอยู่แล้ว มันเหนื่อยทุกวันแหละ
ดี
ใช่ เหนื่อยแล้วมันก็หายเหนื่อยครับ
อืม
ใช่ไหม
อืม
<laughs> คือแมทธิวอะ อาทิตย์ที่แล้ว มาถึงวันนี้ คือเล่นเกมน้อยมาก คือเล่นเกมน้อยมากอะ ติดฟังเพลงใช่ไหม
อืม
ฟังเพลงใช่ไหม
Jag går bara runt och lyssnar på musik.
เออ ก็ดีแล้วก็ไม่ต้อง บางทีมันเล่นเกมมันก็เบื่อไง
อืม
แล้วฟังเพลงดีกว่า
อืม
อืม
พักผ่อน I have transformed.
นั้นเหลือหนังไก่ กินเถอะหนังไก่น่ะ ของแซ่บใช่ไหม เว้าน้ำบ่เว้าน้ำ
Fuck
Bara med dig bro.
För mig?
โย่
Nej.
เอาเก็บหนังไก่ไว้กินบ่
Yep.
อืม อ๋อ มันเหลือเนื้ออยู่
Mm.
นึกว่ามีแต่หนังไก่
Ja, det är bara den här karln.
อ๋ อ ครับ
Mm. Mm.
โอ้โหอเล็กเหมาจานตำไทยทุกคน
อร่อย
อร่อยมาก โอเคจ้ะทุกคน สรุปแม่ไม่กินไก่ เดี๋ยวพ่อมากินหมด เบิ่งหน้าคนนั้น หูใจพ่อเพิ่นคักเลยนะ เขาชอบกินอย่างนี้กับข้าวยังใช่ไหม
อืม
ใช่ไหม
อืม
โอเคจ้ะทุกคนฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้าพบกันใหม่นะจ๊ะสบายดี สวัสดี บ๊ายบาย